สินค้าอยู่ที่กับบริษัทหน้าที่ของคุณคือระดมทีม หาคนช่วยขาย นะหาคนช่วยขายแล้วมันจะค่อยๆโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโตแล้วโตเลยไม่มีทางร่วงครับไม่มีทางร่วง นะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสที่เรื่องนี้หาคนมาช่วยขายเยอะๆนะสมัครฟรี นะมาสมัครฟรีนะสมัครฟรี นะ ทีนี้ บริษัทเราจะมีกลุ่มนะจะมีกลุ่มสอนงานนะ มีกลุ่มสอนงานประมาณ 5-6 กลุ่มสมัครมาปุ๊บ เราจะอยู่ตำแหน่งเซลแมนเข้าไปเลยแก้ไขข้อมูลเข้ามาในระบบมันจะมีกลุ่มเรียนรู้เยอะแยะมากมายเข้าไปเรียนรู้นะตอนนี้มีสินค้าประมาณเกือบ10ตัว นะเกือบ10ตัวนะ ถ้าคุณสมัครมาปุ๊บ เป็นเซลแมนเนี่ยตำแหน่งเซลแมนคุณจะไม่สามารถสร้างทีมได้ ไม่สามารถสร้างทีมได้แต่ขายปลีกได้คือขายของได้ กำไรประมาณ 20-30% ยกตัวอย่างเช่นคุณสมัครมาเข้ามาเอารูป เอารีวิวเอาสินค้าเอาแคปชั่นที่บริษัทมีให้เนี่ยเอาไปโพสต์ขายได้เลย โพสต์ขายได้เลยแล้วก็ยังมีวิธีการสอนยิง ad สอนทำ TikTok สอนปิดการขายมีหมดเข้าไปนั่งเปิดดูไลฟ์แล้วก็นั่งจด นะจดว่าขายยังไงตอบยังไงไปนั่งจดนั่งเรียนรู้และกำไรประมาณ 20-30% ก็คือขายปลีก นะครับขายของได้ยกตัวอย่างมีคนซื้อ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะครับคุณไม่ต้องมีสต็อกสินค้าถูกปะคุณก็แค่สั่งออเดอร์ จ่ายในราคาต้นทุนตาม rate ที่บริษัทบอก นะครับคีย์ชื่อลูกค้าเข้ามาในระบบบริษัทจะจัดส่งสินค้าให้ทันที นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้กำไรทันทีโดยที่คุณไม่ต้องมานั่งแพ็คของไม่ต้องมานั่งคิดค้นสินค้าอยู่ที่ไหน ก็ขายของได้ ไม่ว่าคุณจะไปเจอใครก็แล้วแต่ขายของได้คุณสั่งซื้อเข้ามาในระบบบริษัทจัดส่งสินค้าให้ คุณจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ขายของได้หมด ไม่ต้องสต็อกอยู่ไหนก็ขายของได้แค่พูดก็ตื่นเต้นละ คุณจะไปเที่ยวคุณจะไปช้อปปิ้งคุณจะไปปาร์ตี้กับแฟนคุณจะอยู่ฝรั่งเศสอยู่เยอรมันอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ระบบที่นี่นะเป็นระบบเดียวที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้คนใหม่ประสบความสำเร็จได้ง่ายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีทุนแต่คุณจะต้องมีทักษะการขายสร้างทีมเป็นนะแล้วก็สอนทีมขายซึ่งคุณไม่ได้ทำเองคนเดียวนะขายเนี่ยคุณพาก็จะช่วยพูดให้นะส่วนสร้างทีมก็มีสอนให้คุณก็ออกไปคุยออกไปดูเองนะแล้วก็ทักษะสอนการขายผมก็จะช่วยด้วยมีหลายหลายคนที่จะมาช่วยทำระบบให้มาสอนให้ทัศนคติวิธีการเก็บเงินวิธีการใช้เงินไปลงทุนเยอะแยะมากมายแบบที่นี่มีสอน โอเค เพราะฉะนั้นคุณสามารถประสบความสำเร็จได้นะ สมัครเข้ามาเป็นตำแหน่งเซลแมนไม่สามารถสร้างทีมได้ คุณสามารถที่จะไปโพสต์ขายได้นะแต่ถ้าคุณจะสร้างทีมได้คุณต้องเปลี่ยนตำแหน่งเป็น นะครับเป็นอะไรครับ เป็น partner คืออีกตำแหน่งหนึ่ง partner เป็น Director Executive หรือ CEO หรือ CEO นะครับ ซึ่งตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่น ระบบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ การที่คุณจะเป็น CEO ได้นะการที่คุณจะเป็น CEO ได้ คุณจะต้องใช้เงินประมาณ 110,000 ก็คือคุณต้องขายสะสมไปเรื่อย คุณต้องขายทั้งหมด 200 กล่อง คุณถึงจะเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นประมาณ
ใช้เงิน
110,000 ก็คือขายไป ขายสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้คือมีโปรโมชั่นก็คือนะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจแต่ไม่ได้มีเงินทุนนะก็มีโปรโมชั่นให้คือ 3 แถม 1 แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงโปร 12 12 ก็คือคุณสั่ง 3 แถม 1 ถ้าคุณสมัครมาปุ๊บมันจะนับเลย 7 วัน สังเกตว่าหน้าเว็บมันจะมีเวลาให้นะครับ สมัครได้ 7 วัน ถ้าคุณสั่ง 3 แถม 1 คือสั่งสินค้าไปทานนะครับหรือเอาไปขายเนี่ย 3 แถม1นะก็อยู่ที่ประมาณ 1950 คือพันกว่าบาทนะครับระบบมันจะเปลี่ยนตำแหน่งให้ทันทีมาเป็น CEO นะเพราะว่าสาเหตุที่เรามีโปรโมชั่นนี้ก็เพราะหนึ่งเราไม่ได้อยากให้คุณมาลงทุนเป็นแสนเป็นล้านนะครับเราอยากให้คุณเอาสินค้าไปทานแค่พันกว่าบาทนะแล้วก็มันจะเป็นตำแหน่งเป็น CEO ทันทีนะกำไร 50% ยกตัวอย่างเช่นคุณเป็น CEO ปุ๊บนะครับเวลาคุณขายปลีกคุณจะได้กำไรประมาณ 50%แล้วขายได้ทั้งระบบ บริษัทเรามีสินค้าทั้งหมด 10 ตัว ก็คือกำไร 50%ทุกตัว โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีบริษัทไหนทำในประเทศไทย ที่คุณจะได้กำไร 50%ทุกตัว ทุกชิ้นไม่มีนะถ้าคุณไปทำแบรนด์ทั่วไป คุณจะต้องสต็อกทุกแบรนด์ด้วยนะคุณถึงจะได้กำไร 50%แล้วต้องมีเงินหลักล้าน ที่นี่ไม่ต้องเปิดโอกาสให้พวกคุณทำกำไรได้เยอะ เท่าที่จะเป็นไปได้คือ 50% นะครับ แค่ใช้เงินแค่1,950ก็คือสามารถเป็น CEO ได้สินค้าไปกินนะการันตีได้เลยว่าสมมติ